สวัสดีครับ 6 สิงหาคม 2567 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือจุดบริเวณที่กำลังก่อสร้าง <coughs> สะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งที่ 5 นะครับ พิกัดก็อยู่บนถนนเส้นทางระหว่างหนองคาย มาที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ ฝั่งทางโน้นคือจังหวัดหนองคายนะครับ ด้านหลังนี้ก็จะเป็นจังหวัดบึงกาฬนะครับ จุดที่สะพานกำลังก่อสร้างอยู่ขณะนี้นะครับ ก็อยู่ห่างจากอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬราวๆสัก 15-20 กิโลเมตรนะครับ ขณะนี้ก็กำลังก่อสร้างนะครับ <coughs> ความคืบหน้านั้นก็ ค่อนข้างที่จะได้เกิน 90% แล้วครับ คิดว่าในปีพ.ศ. 2568 นะครับ ก็คงจะเปิดใช้อย่างเป็นทางการนะครับสำหรับที่ สะพานที่กำลังข้ามน้ำโขงขณะนี้นะครับ ก็ก่อสร้างเชื่อมกันได้แล้วนะครับ ขณะนี้นะครับ บนสะพานด้านบนนั้นก็เชื่อมข้ามแม่น้ำโขงได้เรียบร้อย ฝั่งตรงข้ามนั้นก็จะเป็น แขวงบริคำชัยนะครับสปป.ลาวนะครับ ซึ่งทำการก่อสร้างสะพานแห่งที่ 5 นี้ได้หลายปีแล้วครับ แต่ว่าในช่วงที่เกิดภาวะวิกฤตโควิดนั้นก็ทำให้การก่อสร้างชะงักลงไปบ้างเล็กน้อย แต่ว่าณขณะนี้นะครับก็ดำเนินการก่อสร้างเป็นปกตินะครับ ที่เห็นอยู่ขณะนี้นะครับ ก็เป็นวันที่มีแสงแดดเจิดจ้าพอดีครับ ที่บึงกาฬนั้นฝนตกต่อเนื่องหลายวันแล้วครับ 40 กว่าวันที่ผ่านมานั้นมีแต่ฝนนะครับ วันนี้ถือว่าในช่วงใกล้จะเที่ยงอยู่เริ่มมีแสงแดด ขึ้นมาบ้างพอสมควรนะครับนี่ครับถนนการสัญจรไปมาก็ อาจจะไม่สะดวกเท่าที่ควรนะครับ เพราะว่าอยู่ในช่วงระหว่างการก่อสร้างสะพานแห่งที่ 5 นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นจุดเชื่อมโยงไปยังประเทศเพื่อนบ้าน แล้วก็ต่อทะลุไปยังประเทศเวียดนามนะครับสำหรับสะพานแห่งนี้ เดี๋ยวจะให้ท่านชมอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ครับเลื่อนมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ นี่ก็คือน้ำโขงนะครับ สะพานตัวนี้ก็จะ เชื่อมผ่านไปยังประเทศสปป.ลาว แล้วก็เคลื่อน ต่อทะลุไปยังประเทศเวียดนามฝั่งทางโน้นนะครับ นี่ครับสภาพการ ก่อสร้างก็ใกล้จะเต็มที่เสร็จ เต็มที่แล้วครับ อีกไม่นานนะครับเราก็คงจะได้เฉลิมฉลองนะครับสะพานแห่งที่ 5ของเมืองไทยนะครับ ข้ามแม่น้ำโขงไปยังสปป.ลาว ก็คงจะอำนวยความสะดวกให้กับ ประเทศในโซนเอเชียนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยประเทศลาวและก็เวียดนาม ต่อไปนะครับ เป็นสะพานที่ เป็นความภาคภูมิใจของพี่น้องชาวจังหวัดบึงกาฬนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ